อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะ อยากจะชวนมาที่ร้าน Panna Sourdough Craft Cafe เขาไม่ใช่มีเฉพาะขนมปังอย่างเดียว ยังมีอาหารอื่นอีกมากมาย อยากแนะนำค่ะ ชวนคุยกับ Executive Chef and Senior Advisor เชฟเนตรอำไพสารโกเศษเชฟเนตร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เล่าให้เราฟังเลย เชฟเนตรจ๋าว่า sourdough ของเธอเลิศยังไง
Sourdough ของเรานะคะก็จะทำมาจากยีสต์ที่ทำมาจากธรรมชาติ เราเลี้ยงยีสต์เอง เวลาที่เราใช้ทำเนี่ยจะประมาณ 48 ชั่วโมงทำให้มันย่อยง่ายแล้วก็มีประโยชน์กับท้องเรา ถ้าเรามีความหลากหลายของขนมปังนะคะ
ค่ะ
เราจะมีทั้งอันที่เป็น classic loaf นะคะ
ตัวนี้เขามีให้เราเลือกทั้งหมด 5 แบบด้วยกัน เขายังมีโชคุปัง
ใช่ ตัวนี้
ทำจาก sourdough อีก
ค่ะพิเศษมาก ๆ เพราะว่ามันนุ่มแล้วก็เหนียวหนึบต่างไปจาก sourdough คลาสสิกนะคะ
ค่ะ แน่นอนเมนูแนะนำอะไรจ๊ะเชฟเนตร
จะเป็น duck confit sandwich จะใช้ขนมปังที่เราอบมาใหม่ ๆ แล้วก็ไส้ข้างในเนี่ยจะมีอกเป็ดนะคะ
ค่ะ
เป็น confit เป็นหมักเกลือกับ
ค่ะ
herb 24 ชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็เอาไปอบ อบเสร็จปุ๊บเนี่ยแช่ไว้อีก 24 ชั่วโมงมากับตัวแยมส้ม แล้วก็พริกฮาลาปิโยดอง เราเสิร์ฟมากับสลัดแตงโมแทนค่ะ
ค่ะ เมนูที่สองสิจ๊ะ
คือ French omelette มันเป็นชีสออมเล็ตมันจะทำมาเป็นลูกรักบี้นะคะ มีชีสมัน melt อยู่ตรงกลาง แล้วก็เสิร์ฟมากับสตูถั่วลูกไก่นะคะ แล้วก็มีเห็ด portobello ย่างด้านบน ราดด้วยซอสโยเกิร์ตค่ะ จานต่อไปที่จะแนะนำก็คือ mushroom and truffle soup นะคะ มันมีความหอมที่พิเศษ แล้วที่พิเศษกว่านั้นก็คือว่าเราเสิร์ฟมากับ crouton ซึ่งทำมาจากตัวโชกุปัง sourdough
เมนูต่อไป
จะเป็น panzanella shrimp salad นะคะ
ค่ะ
เราก็เอาขนมปังนี่แหละมาคลุกกับน้ำสลัดเป็น French vinaigrette นะคะ ก็ทำจากน้ำส้มสายชูไวน์ขาวนะคะ กับมะเขือเทศนะคะ เราก็ใส่ผักออร์แกนิกนะคะ
ค่ะ
ให้มันมีความแบบว่า balance กัน ข้างบนเนี่ยมีกุ้งย่างกระทะ
สุดท้ายละจ๊ะ
sourdough โชกุปัง French toast นะคะขนมปังเนี่ยมันก็จะหั่นหนานะคะ แล้วก็แช่มาในคัสตาร์ดซอสแล้วเราก็เอาไปอบ พออบเสร็จทอดให้เกรียมไปกับซอสคาราเมลนะคะ แล้วก็เสิร์ฟมากับตัวสตรอเบอรี่สดวิปครีม แล้วก็เราก็ใช้เป็นซอสสตรอเบอรี่
ที่นี่มี Coffee Tasting ด้วยค่ะ
เรามีโรงคั่วเป็นของตัวเอง ตอนนี้เราก็มีกาแฟ 3 แบบนะคะ ก็จะเป็นตัว peaberry นะคะจากดอยช้าง ถัดลงมาก็จะเป็นห้วยขวากนะคะ ทางขวาเนี่ยก็จะเป็นห้วยโทน ซึ่งอยู่สูงไปกว่าห้วยขวากอีก เป็นอาราบิก้าคาติมอร์เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็น dark roast
และยังมี hot latte ไปเครื่องดื่มเย็นกันบ้าง เชื่อไหม sourdough ลงไปอยู่ในเลมอนเนด
มันจะเป็นสไตล์คล้ายๆคอมบูชา กินแล้วจะช่วยย่อยอาหารอร่อยมากๆเลยค่ะ
และที่นี่ก็มีอาหารเจรองรับท่านด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนมปังก็ดีพาสต้าก็ได้รวมทั้งสลัดค่ะหรีดต้องขอการันตีความอร่อยให้กับ Panna Sourdough Craft Cafe เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Panna Sourdough Craft Cafe ตั้งอยู่ย่านสีลม ถนนปั้น ร้านอยู่ในซอยถนนส่วนบุคคล ซอยแรกทางขวามือ หลังวัดแขก และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้าน Panna Sourdough Craft Cafe คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ